โรงพยาบาล อบจ.ภูเก็ต ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านผู้ป่วย บริเวณหมู่ที่ 7 ตำบลรัษฎา เมื่อวันที่ 12 กันยายน 2567 เวลา 10 นาฬิกา โรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง บริเวณหมู่ที่ 7 ตำบลรัษฎา อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต นำโดยนายแพทย์กิตติ ปรมัตถผล แพทย์เวชศาสตร์ป้องกัน โรงพยาบาล อบจ.ภูเก็ต พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่แผนกเวชกรรมสังคม นักกายภาพบำบัด โรงพยาบาล อบจ.ภูเก็ต และอาสาสมัครประจำหมู่บ้าน อสม.ร่วมลงพื้นที่เยี่ยมบ้านผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง เพื่อทำการตรวจรักษา ติดตามอาการของผู้ป่วยที่ต้องได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการให้คำปรึกษา คำแนะนำแก่ญาติ หรือผู้ดูแลผู้ป่วย เกี่ยวกับการฟื้นฟูร่างกาย การกายภาพบำบัด และการใช้ชีวิต เพื่อไม่ให้มีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคซ้ำ พร้อมทั้งให้กำลังใจกับผู้ป่วยจำนวน 3 ราย โดยแบ่งเป็นบริเวณซอยการเคหะจำนวน 1 ราย ซอยการเคหะภูเก็ต 5 จำนวน 1 ราย และชุมชนหาดแสนสุขจำนวนอีก 1 ราย
นั้นไม่คุ้ง
ข้างนี้ติด
แขนขา
แขนขายังขยับได้หมดค่ะตักข้าวทานเองรายได้
เบาหวานไม่เป็นนะ
ไม่เป็นค่ะ
ปัญหาคือปวดหลัง
ปวดหลังแล้วก็เป็นบางครั้งที่ว่าอั้นอึอั้นฉี่ไม่ได้
แล้วต้องใส่เป็นเพิร์สไหม
ต้องใส่ค่ะ แต่จะให้ใส่เป็นบางครั้งค่ะ
บางครั้ง
แต่ไม่ตลอดค่ะ
ทีนี้เรื่องปวดหลังเนี่ยนะไหนหันหลังมาดู แค่นั้นพอ ปวดตรงนี้ว่ะ
ปวดช่วงไหน
ตรงนี้เหรอ ตรงนี้นะ
ไม่รู้ว่าเป็นแบบที่นอนนิ่มหรือเปล่า
ไอ้ back support ช่วยได้ไหม อย่าให้หลังงอ
ขยับข้อมือขยับข้อมือ ขยับข้อมือบิดรถบิดรถ อ่างงอศอก เหยียดศอก
เหยียด
เหยียดสองข้างเหยียดแขนสองข้าง
สองข้าง
งอศอกสองข้างเหยียดแขนสองข้าง
เกี่ยวเองใช่ไหม
ถ้าเกาขึ้นปุ๊บยูริกขึ้นแกจะเดินไม่ได้ติดเตียงเลย
แล้วตอนนี้กำลังเจ็บ
แกใช่แกเจ็บแล้วก็ทีนี้ ถ้าแกลุกไม่ได้คือติดเตียงเลยเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์จนกว่าขาจะหายบวม แล้วแกก็จะถึงจะเดินได้เราต้องแช่ขี้แช่เยี่ยวเราต้องยก
นี่เป็นลูก
ยังขอว่า
แล้วแกปวดข้อไหน
ปวดหมดเลย
นี่นะ
ใช่ปวดหมดเลย
แล้วสมมติว่าเรา กดยูริกของแก แกสูงแค่ไหน
คนรู้เด็กหนูไม่เคยไปตรวจเพราะว่าตั้งแต่ ไม่มีใครพาไปหนูก็ไปลำบาก
ความต้องการของเคียร์พี่ก็อยากให้แกช่วยเหลือด้วยเนาะช่วยเหลือตัวเองใช่ไหม ได้ไม่งั้นเดี๋ยวครั้งหน้าก็ค่อย หาไม้มาให้ค่ะแต่ตอนนี้เอาเป็นวีลแชร์ไปก่อนเนาะที่จะได้เคลื่อนย้ายแกได้ง่าย รู้จักสี่ขาไหมคะ เป็นไม้สี่ขาที่เอาไว้เดินอ่ะ
มีไหม ที่ทำเดินนั้น
ของคนแก่อ่ะ
แล้วแกจะลุกแบบนี้หน้าแกจะวางไหม
ต้องฝึกไง
ต้องฝึกต้องพยายาม
พี่ก็ต้องช่วยดูไงตั้งแต่แรก จริง
เข่าไว้ไงหัวเข่าติดไหม
อ๋อก็ไม่ติดค่ะ
ให้แกยืดเข่าดู